อ่ะโอเคผมก็ขอกลับสิ่งที่ทุกท่านกันด้วยนะครับไปสู่เกม Minecraft กันอีกแล้วครับผม เย้ฮู้ฮู้นะครับผมนะก็มากันแล้วสำหรับเกม Minecraft เช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้เรามาอยู่กับใครฮะ
ตัวละครพิเศษวันนี้
ใครครับผม
ไหน
คือพี่เป็นใครฮะพี่เป็นใครครับผม
นี่ครับ ไหนแนะนำตัวหน่อยพี่
แนะนำตัวหน่อยฮะ
ให้ทายแต่ว่าผมกระโดดเก่งมาก
เดี๋ยวครับผมแล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่กับพี่เป็ดจากช่องอะไรฮะ
โอเค
PedPedTV
โอเคครับผมก็มาซึ่งในวันนี้นะครับเราไม่ได้มาอยู่ใน
เฮ้ย
Minecraft ธรรมดานะแต่ว่าเรามาอยู่กันใน Minecraft โลกดาบพิฆาตอสูรนั่นเองคือเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติเนี่ยการเอาชีวิตรอดในโลก Minecraft ธรรมดาก็ยากอยู่แล้วนะแล้วเราต้องมาอยู่ในโลกดาบพิฆาตอสูรอีกก็อาจจะค่อนข้างหนักหน่วงแต่ไม่เป็นไรครับพี่เป็ดถ้าตราบใดที่พวกพี่มีผมอยู่สบายใจได้ฮะว่าแน่นอนนะ 100% นะ
หรือเปล่า
รอด
ตายครับผม
ตายครับผม
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะฮะ
<chuckles>
โอเคผมมาฮะก็ถือว่าคลิปนี้ก็แบบจะได้เป็นการสอนน้องๆที่เล่นไม่เป็นไปด้วยเลยแล้วกันนะครับว่าแบบว่าสอนทีเดียวเลยนะฮะมา
มอดมันเล่นอะไรยังไง
เชื่อใจผมพี่ไปกับผมพี่รอดแน่นอนนะฮะอ่ะโอเคผมถ้า
หน่อย
ได้เลย
พร้อมแล้วฮะไปเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมอันดับแรกนะฮะการเล่นไป
อันนี้เราอยู่เมืองไหนอ่ะเนี่ยเราอยู่เมือง
อ่ะ เราอยู่ในสักที่หนึ่งพี่เราก็ไม่รู้เหมือนกันฮะเราแบบมาเกิดสักที่หนึ่ง
โอเค
ซึ่งแน่นอนนะฮะอันดับแรกเลยเนี่ย
โอเค
Minecraft ก็ต้องตัดไม้ครับเล่น Minecraft ต้องตัดไม้นะฮะ
เลือกต้นไม้ที่ชอบเลยครับ
ก็ตัดไม้นะครับ
นี่เอาต้นนี้
อ่า
โอเคครับโอเค
เอาผมชอบต้นนี้เอาต้นเดียวกันเลยเอาทีนี้แย่แล้วผมตดตัดต้นไหนเดียว
<laughs>
ใช้มือตัดเหรอ
ใช่ครับใช้มือเลยครับพี่
ใช่
Minecraft ไม่ใช้มือเลยฮะ
ตัดทั้งต้นเลย
ตัดทั้งต้นเลยฮะ
ใช่
โอเคเรามายืนดูนะนี่ตัดแล้วสวยครับพี่ตัดอีกครับตัดอีกฮะ
อ่ะก็คือพี่เป็ดไม่เคยเล่นเลยใช่ไหมอันนี้
ไม่เคยเลยฮะ
ไม่เคยเลย
อ่า
อีกฮะตัดอีกฮะเนี่ยตัดตอไม้เนี่ยพี่ยังเหลืออยู่เลยพี่
พอยังพอยัง
พอแล้วก็ได้ครับพอแล้วก็ได้พอแล้วก็นะฮะทีนี้
ยังยังอ่ะโอเค
craft ของครับอันดับแรกพี่ต้อง craft ของก่อนด้วยการ craft กดตัว E ครับเปิดหน้า inventory นะครับผมแล้วก็จะเห็นนะ4ช่องนะเราทำการ
ใน inventory ครับ
craft โต๊ะ craft ก่อนเลยเอ้ยเราต้องแปลงไม้ก่อนนะโดยการเอาไอ้ท่อนเนี้ยไปใส่1อันนะฮะ1อันใส่ในช่อง crafting
ทำไมมันขึ้นสามอันอ่ะ
เวลาจะใส่1อันก็คลิกขวาครับต้องกดทิ้งไว้แล้วคลิกขวา1ครั้งอะมันจะเป็นการทิ้ง1อันไม่งั้นมันจะไปทั้งหมดพี่
อ๋อโอเค
โอเคฮะมาแปลงมันจะได้ไม้เขาเรียกว่าไม้แบบแปรรูปมา4อันนะฮะจากนั้นเนี่ยเอาไอ้ไม้ที่แปรรูปแล้วเนี่ยคราฟเป็นโต๊ะครับ
ดูดิ
กดเขียวๆเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ครับไหนลองดูฮะ
เนี่ยเหรอโอ๊กแพนเนี่ยเหรอ
ใช่ครับเอาแพงอะมาใส่4ช่องเลยฮะ
โอ้
โอเค
ก็ได้โอ๊กแพงมาสี่อัน
ได้เอา
มาไหมยังไง
ใช่ไหม
เอางี้ดีกว่าพี่กดสมุดกดสมุดฮะกดสมุดแล้วกด crafting table
ไหนมายัง
หรือยังไงวะ
โอ้
นี่
อ๋อโอ
ยอัน
ไงเอา
เค
นี้โยนทิ้งพี่อันนี้โยนทิ้งเอาไป
โยน <chuckles> โยน <chuckles> ก็ถือว่าใช่แล้วอันเนี้ยแหละเนี่ย
ถือว่าแบบกด ได้แล้วดีโอเคถึงแล้วฮะแล้วไหนวางฮะวางฮะ
อ่าเนี่ย คลิกอะไรวางคลิกขวาวางนะครับ
คลิกขวาครับ โอเค
มา
เฮ้ย
เรียบร้อยผมซึ่งมาต่อมานะฮะเราจะต้อง craft อะไรดี craft ขวานแล้วกัน
อันนี้ว่าไว้ตัดไม้
โอเคครับขวานพี่
ไหน
กดที่โต๊ะ craft ฮะกดที่โต๊ะ craft นะฮะกดที่สมุดนะฮะแล้วก็
อะไรอ่ะ กดอะไรที่ตัวครับกด E เหรอ
คลิกขวาครับคลิกขวา
Okay.
หา stick ครับพี่ stick
Stick จะรู้ได้
ใช่เราต้องไป
ครับ stick
ไงว่าไหนคือ stick
เตรียมของ
ก็คือเราจะเอาไม้ wooden plank เนี่ย2อันนะเรียงเป็นเส้นตรง2อันนะแล้วก็เส้นตรงมันจะได้ stick มา4อัน
แบบแต่ตอนนี้เราต้องรีบหาของก่อนเราอะต้องรีบหาก่อนไป
เนี่ย ตอนนี้จะมืดแล้วเนี่ย
ได้ pressure plate
ช่วยมัน เอางี้พี่ไปหนึ่งผมรู้ละ
ทุกคนพี่ผมมีข่าวร้ายอะ
ว่า
อ๋อ
มืดแล้วครับ
ใกล้แล้วนี่เอาพี่ครับอย่างงี้พี่เห็นฝั่งขวานี่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยฝั่งตรงเนี้ยอันนี้คือเดี๋ยวผมจะทำเป็น crafting table นะอันเนี้ยทำแบบนี้อันนี้คือขวานอย่างนี้คือการ craft ขวาน
อ่ะ
เนี่ยผมทำให้นี่
เดี๋ยวไปลอง craft ดูฮะ
อ๋อ เฮ้ย
ได้ดาบไหมฮะ
ได้แล้ว
โอเคดึงดาบมานี่โอเคเรียบร้อยผมถือว่าได้อยู่ฮะ มาต่อไปเราจะต้อง
เฮ้ย
ทำ
<chuckles> เริ่มจะหิวแล้ว
เริ่มละเหมือนกันแต่ว่าเราต้องทำที่ขุดก่อนนะเดี๋ยวผมจะทำที่ขุดให้พี่นี่พี่เอาที่ขุดไปด้วย
อ่า
นี่ฮะทีนี้มานี่พี่เราลองมาเรา move ลงมาข้างล่างไหมมานี่ลงมาฮะแต่นี่แต่ตรงนี้นะฮะพี่เป็ดเอาที่ขุดที่ผมให้เนี่ยมาขุดหินมาแบบมาช่วยๆขุดหินนะฮะ
ระวังตกนะพี่
ปึ๊บ ขุดเลยขุดเลยคือคลิกค้างขุดเลยพี่ นั่นแหละเราก็จะเอาหินเนี่ยมาครับมันสามารถเอามาอัปเกรดดาบกับอัปเกรดที่ขุดได้ครับแบบเดิมเลยพี่
ถูก
อืมเราจะได้ดาบที่แข็งแกร่ง
เป็นประมาณนั้น ใช่ที่แข็งแกร่งขึ้นใช
ที่ไม่ใช่ดาบไม้
ไอตีแรงขึ้นด้วยอ่ะ
่ ทีนี้
โทษโทษหิวนี่คือใครหิวคือยังไงหิว
หิวคือ
คือเห็นแถบด้านขวาไหมฮะมันจะมี hunger อ่ะพี่คือซ้ายเราจะเป็นเลือดอ่ะขวามันจะเป็นอาหารเห็นไหมถ้าเกิดว่า
อ่ะฮะ อ๋อ
ถ้าอาหารเราลดจนหมดเนี่ยเลือดเราก็จะลดเพราะฉะนั้นเราต้องระวัง
อ๋อ
monster แล้วก็มันจะมีพวก monster ด้วยนะพี่นอกจากอสูรนะก็ระวังด้วยนะฮะ พี่มา craft นี่ก่อนพี่ไปทำที่ขุด หินก่อนไหมเนี่ยพี่ craft ที่ขุดกับดาบหินก่อนเอาหินที่ได้มา craft พี่ฆ่าเพื่อนเจออสูรป่ะโอเคกลับกันแล้วกัน
ยังไงดีทุกคน
อย่าเพิ่งขอเผาอาหารก่อนนะฮะโอเคนั่นน่ะเห็นอสูรป่ะเห็นอสูรป่ะนั่นน่ะ
โดยที่ เนื้อไหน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 
นู่นเห็นป่ะ
ทำไมมันไม่มา
อ๋อเอ้ยน่ากลัวจัง
พี่วางถูกหรือเปล่าฮะ
ต้องใช้ด้ามเป็นอะไร
ด้ามเป็น stick พี่
อ๋อโอเคโอเค
stick ผมพอจะเดาได้ว่าพี่น่าจะเอาไม้โอเคสวยฮะเดี๋ยวนี้พี่
เอ้ยได้แล้ว
เฮ้ยซอมบี้มาพี่เป็ด
อย่าเพิ่ง
ลุกลุกลุกพี่เป็ดออก
พี่เป็ดพี่เอามาก่อนพี่เป็ดลองเอาอย่าเพิ่งฆ่า
นี่ไงนี่
พี่ตีพี่เป็ดเอามาดาบตีพี่ดาบตีมันเร็ว
พี่เป็ดลอง
เร็วตีมัน
เออติ๊ก
เอ้ย
ติ๊กติ๊กต้น
เอาโด
ติ๊กเอาอีก
ดสวยอ่ะโอเค
เออ
โห
ประมาณนี้พี่
เรียบร้อยโอเค
เรียบร้อยได้ฮะไปฮะแล้วก็นี่อาหาร
นี่ อยู่นี่เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเนื้อเนี่ยมันจะมีstat ของแบบแต่ละอาหารมันก็จะไม่เท่ากันใช่ไหมถ้าเป็นเนื้อย่างเนี่ยมันจะให้เยอะสุดเลยคือ4หลอดอ่ะพี่เป็ดลองเอาไป1 ชิ้น
ไหนโยนเอามาฮะขอด้วยฮะ
ไอ้ตัง1 ชิ้นนี่นะ
แล้วเอาเนื้อย่างมาจากไหน
อันนี้อยู่ข้างล่างนี่อยู่ข้างล่างเนี่ยผม นี่ก็คือเนื้อย่างก็คือเนื้อวัวใช่ไหมอันนี้อันนั้นเนื้อซอมบี้พี่อย่าไปกิน
ได้แล้ว
ติดพิษนะ <chuckles> เห็นไหมอันนั้นอ่ะกินปุ๊บมันจะขึ้นมา4หลอดเลยแล้วทีนี้ก็
กินยังไง
กินขี้ขวา
ที่ขวาค้างครับ
ที่ขวาเหรอ
ที่ขวาค้าง
อ๋อ
มาไอ้เข้ามาช่วยเคลียร์ก่อนนะทีนี้นี่เดี๋ยวก่อนนะพี่เดี๋ยวพานี่อุ้ยเดี๋ยวไม่ได้อันนี้แค่คุณไม่ได้
ไหนไหนไหนอสูร โอ้เยอะอันตราย
เดี๋ยวตอนนี้นะมาพี่ผมว่าเรามาล่าอสูรกันดีกว่าเราย้ายถิ่นฐานกันดีกว่าฮะไป
ไปย้าย
เก็บตรงนี้ เคอันนี้ถือว่าเอาชีวิตรอดในคืนแรกโอเคถือว่า
สบายสบาย <chuckles> ไปไปไป
ได้ครับผ่านนะ ไปต่อฮะทีนี้เราจะมาล่ากันนะครับเพราะว่า
ที่ไหนเนี่ย
โลกดาบพิฆาตอสูรเนี่ยเราก็ต้องมาล่าอสูรถูกไหมล่ะโอเคเข้าตามมาเพื่อน
ไปพี่มา ตั้งหายไปไหนแล้วอันนี้
นี่อยู่นี่ตามมา
อ่ะซอมบี้ไม่ใช่อสูรเหรอ
ไม่ใช่พี่ซอมบี้ก็คือซอมบี้เป็น monster ของ Minecraft ไปแล้วฮะแต่ว่าอันนี้เรามาเล่นอยู่ในโลกดาบพิฆาตอสูรมันจะต่างกันหน่อยอะไรอย่างงี้มานี่ไปครับผมเราค่อยๆเดินนะฮะเราอย่าเดินเร็วมากนะฮะเพราะว่าโอเคอาจจะแบบเจออะไรนี่อุ้ยนั่นคฤหาสน์เอ้ยคฤหาสน์ของเอ้ย
นี่หา
คฤหาสน์ผีเสื้อไม่ใช่นั่นเป็นบ้านของคุณทำโยนะฮะไปเราจะ
ผีเสื้อไหม
Okay.
ไปสำรวจกันฮะ
อ่าอ่า
เนี่ยโดดเลยพี่โดดอุ้ยข้างหน้ามีอสูร
ได้ยินเสียงหมูนะเมื่อกี้
ข้างมีอสูรตัวหนึ่งนะ
พี่เป็ด
ไหนเนี่ย
เป็นฮอนเจมอนนะ
เอ้ย
อ๋อ
อสูร
เออพี่เป็ดระวัง
เขาพี่ตีก่อนพี่ตีก่อนพี่ตีก่อนพี่ฆ่าซอมบี้ก่อนเออสวย
ใช่ไหม
โอเคอุ้ยอย่าไปทางนั้นอย่าไปเข้ามานี่เข้ามานี่เข้ามานี่เพื่อนเข้ามานี่ข้างหลังเพื่อนมันไม่ดีเฮ้ยผมสู้เองสู้เองสู้เองเอาช่วยกันตีช่วยกันตีช่วยกันตีเอ้ยโอ้ยไปตายแล้ว
มีอสูรนะ ได้ เอาชีวิตไม่รอด ใน หนีแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ยังไม่พ้นคืนแรกเลย
เป็ด เอาชีวิตไม่รอดเอ้ย
เอ้ยจะตายไปกันฮึบ ฮึบเออแอะ
เออ เหลือใครเหลือผมคนเดียวเอ้ย
ดีจริงโอเคครับผมมาต่อฮะ
แม่
เดี๋ยวเราจะออกไปล่าอสูรนะฮะคือมันต้องล่าอสูรเว้ยเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ล่าอสูรเนี่ยเราก็ไม่ได้กลายเป็นนักล่าอสูรสักที
โอเค
เฮ้ยนี่เจอแล้วเจอฮอนเดมอนนะโอเคมานี่
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อะไรใช้ดาบเหรอ
ตีก็ตีมา
ตีเลยตีเลย ค่อยๆนะค่อยๆตีมันค่อยๆตีมัน
โหเลือด90 เยอะจัง
โอ้โหเลือด90 ทำไมเยอะจังรู้แล้วค่อยๆตีมันค่อยๆตีมันผมล่อให้ผมล่อให้ทุกคนผมล่อให้ผมล่อให้โอเคโอเค
ลุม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  โอ้ยดาบจะพังเอ้าโอ้ย ตังรอไว้
รออยู่รออยู่รออยู่นี่20แล้วยังไง
ไกลแล้ว
ครบ
3 2 1 ตายเยี่ยม
โอเคเรียบร้อยตอนนี้ทุกคนกลายเป็นนักล่าอสูรแล้วนะมาแล้วอีกามาแล้ว
เฮ้ย
อ่าเห็นไหม
เรียบร้อย เจ๋งป่ะเจ๋งป่ะเราจะได้ชุดยูนิฟอร์มมานะเราเอายูนิฟอร์มเนี่ยไปใส่ที่ตัวเห็นไหมใส่เลยนี่เป็นไง โคตรเท่
เอเตอร์อันนี้ใส่ยังที่ใส่ยัง
ไก ยังฮะยังฮะเอาไปใส่ที่ตัวพี่ด้านซ้าย
อ๋อ
ลากไปลากไปใส่
อันนี้ก็คือเป็นแบบเดียวกับวิธีใส่ชุดเกราะเลยเวลาใส่ชุดเกราะก็ใส่แบบนี้แต่ว่าอันนี้เป็นชุดยูนิฟอร์มนักล่าอสูร
นั่นแหละ ฮะแล้วก็พอเสร็จเราจะได้ดาบนิจิรินมาด้วยฮะซึ่งดาบนิจิรินตอนนี้มันยังไม่ได้บอกนะว่าเราจะได้ปลาอะไรนะเพราะฉะนั้นเราต้องถือก่อนเราถึงจะรู้นะโอเคต้องถือเป็น
ชึบ
เฮ้ยปาน
โอ้โห ปานอันนี้มั้ยเนี่ยโทโทปะ
วายุวายุ
อ๋อวายุใช่
วายุวายุ
อยู่นี่นะ
นี่
คือยังไง
ทำนี้
ก็
ไหนลอง
อันนี้ของพี่
นี่ไง ไหนคลิกขวาสิเนี่ย
นี่ไงพี่ลองคลิกขวาพี่ นี
นี่ไง่
โอ
เห็น้ป่ะโคตรเท่นะฮะเพราะ
นี่คือปานวายุ
ใช่
ไหนตังได้ปลาอะไรตัง
ไปเดี๋ยวจะดูนะผมได้เป็นปาน เอ้ยปานหมอกว่ะฮะวิธีการเล่นของมอดนี้นะครับก็คืออันดับแรกเนี่ยเราต้องฆ่าอสูรตัวแรกก่อน ซึ่ง
เช้าแล้ว
ใช่แล้ว
ใกล้แล้วฮะใกล้แล้วฮะซึ่งถ้าเกิดว่าเราพี่เป็ดลองกดตัว
ใกล้จะปลอดภัยแล้ว
L ดูฮะลองกดตัว L ดู
ตัว L
มันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็น achievement ครับผมเนี่ยมันจะค่อยๆไล่ไปนะที่แบบว่า ตอนนี้เราฆ่าอสูรตัวแรกได้เราได้เป็นยศมิซุโนโตะนะฮะถ้าเกิดเรายิ่งฆ่าไปเรื่อยๆมันก็จะอัพไปเรื่อยๆไม่ใช่ระดับใหม่พี่มันจะแบบอัพความแข็งแกร่งไปเรื่อยๆจนถึงขั้นเสาหลักเลย
อ๋อต้องได้ดาบใหม่เรื่อยๆอ๋อ
ใช่ประมาณนั้นเลยครับ
ก็จะตีแรงขึ้นเลือดเยอะขึ้นอะไรอย่างงี้
ใช่ไหมตอนนี้เราได้หัวใจเพิ่มมาเราได้หัวใจเพิ่มมา2 อันแล้วพี่เห็นไหมสังเกตดู
วิ่งเร็วขึ้น สองดวง ใช่ใช่ใช่
เออเออ
ใช่ไหมใช่ไหมนี่มาไหนๆก็ได้นะนี่เราฆ่าสุดตัวนี้ก่อนพี่ใช้ปานใช้ปานพี่ใช้ปานเลยที่ขวาใส่มัน
ขวานี่ไง
เอาว่าเปลี่ยนท่าก็ได้นะเปลี่ยนปานเปลี่ยนปาน
เปลี่ยนท่ากด R ได้นะกด R อ้าวตายไปแล้วชาวก่อน
เอา ตายซะแล้วนี่เช้าแล้วใช่ไหมเนี่ยโอเคไม่เป็นไรครับผม
<laughs> ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเรา
นี่แบบพี่ลองใช้ปานฆ่าดูใช้ปาน
นี่
นี่ประมาณนี้ครับผม เป็นการแบบ
โดยที่แต่ละปานมันก็จะมี cooldown ของมันนะเวลาเรากดคลิกขวาเห็นไหมที่ดาบมัน
ใช่แต่ละท่าแต่ละปานมันก็ไม่เหมือนกันนะครับโอเคก็ที่ยังไม่เห็นได้เลยกด
เท่
พี่กด F5 ลองกด F5 ดูพี่กด F5 2 รอบ
อ๋อ
ปึ๊บนี่เปลี่ยนมุมกล้องเปลี่ยนมุมกล้องประมาณนี้ซึ่งตอนนี้มันเช้าแล้วไม่มีอะไรทำนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะปรับเป็นตอนคืนแล้วกันนะเพื่อความ
หาบ้านหาไม้ อ๋อ
รอบเร็วแต่เราหาอาหารกันไหมหาอาหารก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่มีอาหารกิน่นะ
ใช
เฮ้ยพี่กินไปแล้วมีเนื้อเหลือจากเมื่อวาน
มีเนื้อโอ้โหเนื้อเลย
มันบูดยังพี่
<giggles>
บูดยังพี่บูดยัง
กินไปแล้วอ่ะ
รอเล่นมันบูดไม่ได้
เราเล่นบูดไม่ได้อะ
ขอจบ
โอเคเดี๋ยว
ไม่เดินมา
เราจะทำการเอางี้ตอนนี้เราอาหารน่าจะเต็มกันหมดแล้วนะเราจะทำการสู้อสูรอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งเราจะทำการปรับเป็นตอนคืนแล้วกันเพื่อความแบบนัวนะมาปึ๊บ โอเคมาผมมาดูกันนะฮะว่าคืนนี้จะเป็นยังไงเราจะออกล่าอสูรกันนะท่านผู้ชมโอ
มา จากเมื่อกี้ดาบหินสู่ดาบนิจิลินมาดูกัน
เค ตอนนี้เป็นดาบที่จริงแล้วนะ เดี๋ยว
สู้กับ
ตัวเมื่อกี้มัน
เราเก็บ
ข้าขึ้น
เก่งไปใช่ไหมหรือว่ามันมาหลายรอบเอ้ย
ไม่ได้เก่งมากพี่มันไม่ได้เก่งมากคือก็ค่อนข้างที่จะธรรมดาแต่ว่าเมื่อกี้เรายังไม่มีดาบนิจลินไงพี่เรายังไม่ได้เป็นนักล่าอสูรไง
กิกี้ อ่า
อ๋อเราเป็นชาวบ้านโอเค
เรายังแบบตีมันไม่ไหวใช่ตอนนี้เราไหวแล้วนะงั้นมาพี่เป็ดมาตามมาฮะโอเค
อันนี้เรามีของแรงแล้ว
Okay.
มานี่เริ่มจากไอ้พวกนี้เลยพวก skeleton ธรรมดานะไอ้นี่มันแบบว่า monster ธรรมดา พี่เป็ดมาตี
เท่จริง
ช่วยกัน ตีมันพี่ตีมันสวยงาม
ๆนี่ไง
เออ
นี่ไง โอเคผมนี่เจอแล้วเจอศูนย์แล้วนะอันนี้ข้างหน้าเจอศูนย์แล้วเดี๋ยวไอ้
อสูรชื่อคิปเปอร์เหรอ
creeper เอาไม่ใช่
<laughs>
นี่เจอแล้วนี่มารอบเมื่อกี้มันทำเราไว้เราต้องเอาคืนนี่ตีมันพี่ใช้ปานมัน
ไม่ใช่ นี่ นี่
ไปไหนแล้วนี่เดียวพี่
มันตีโดนเพื่อนไหม
ไม่โดนโดนนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรฮะเอาเลยพี่ขี้ขวาเล่งแม่นขี้ขวาใช้ปานดีกว่าพี่ เดี๋ยวพี่ผมจะตายแล้วเร็ว
เออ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 สุดยอด
ตี โอเคสวยงามประมาณนี้มาแล้วเราไปต่อเลยแล้วนะ
เฮ้ย Enderman ว่ะมันเกี่ยวไหมเนี่ยตัวเนี้ย
ไม่ต้องกลัวนี่มาสิคือซ้ายบนมันจะมีเลือดบอกอยู่นะเห็นไหมผมลง mod เลือดไว้ด้วยมันจะบอกอยู่นะว่าตัวนั้นน่ะเลือดเท่าไหร่อะไรอย่างงี้นะแล้วก็จะได้แบบคำนวณถูก
อ๋อ
เอาเลยพี่เป็ดขี้ขวาพี่ขวา อันนี้เป็นท่าแบบต้องระยะใกล้นิดนึงระยะใกล้นิดนึง
เออนี่แหละ ลุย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 ลุงลุง
คือตอนนี้แบบเอาจริงพวกหน่วยพิฆาตอสูรมันก็ตีกันอยู่นะขี้ขวาพี่ขี้ขวาเลย
<laughs>
สวย
เออนี่ไง
โอเค นี่มีตัวนี้นี่ตัวนึงเอามันโอเคบินนี่นัวมากนะซึ่งถ้าเกิดอุ้ยเดี๋ยวนี่โดมา
โอ้
โดมาเหรอ ไปดิรออะไร
ไปใครอยู่ผมไปแล้ว ไปละหนีพี่หนีพี่เป็ดหนีพี่เป็ดหนีพี่เป็ดหนี
เป็นหนีดีกว่าพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หนี หนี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 
ค่าขึ้นระดับ 200 ขออนุญาต
ตายเลย
เฮ้ยนี่ไม่อยู่แล้วพี่
โอ้ยโดมาโด
โอเคตีนี่ก่อนตีนี่ก่อนตีนี่ก่อน
โอ้ย
เฮ้ย
อะไร
ใครกับครูใครกับครูจัดการใครจัดการแล้ว โอเคประมาณนี้แล้วกันนะโอเคสุดท้ายแล้วพี่เอางี้สุดท้ายแล้วกันนะมาเพื่อจะดูนะว่าตอนนี้พี่แบบว่าพี่พร้อมในการแบบว่าจะเป็นนักล่าอสูรหรือยังฮะเดี๋ยวผมจะเอางี้ผมจะลองเสก อสูรมือแล้วกัน Hand Demon นะรู้จักใช่ไหมพี่
มา
อสูรมือก็คืออสูรที่เราต้องฆ่าแบบที่จะรู้มันฆ่าก่อนที่มันจะเข้าหน่วยได้อะไรเงี้ย
พี่เป็ด
มาเดี๋ยวผมจะลองดูนะว่าพี่เป็ดจะสามารถฆ่าได้หรือไม่นะโอเคไหมอันนี้จะให้พี่เป็ดลองสู้เลยนะสู้คนเดียวนะพี่ไหวเปล่าพี่ไหวเปล่า
โอเค
เดี๋ยวผมสอยให้
มาตัวไหนอ่ะ
เอางี้ผมจะทำการเสกเนื้อก่อนพี่มาเอาเนื้อไปเลย60 32อันนะนี่โอเคกินเลยเอาให้อาหารเต็มกันพี่
อยู่ไหนอ่ะ
โยนให้แล้วโยนให้แล้วในตัว
ไหนอยู่ไหน อ๋อโอเคได้แล้ว 30
โอเคมาพี่พร้อมยังปลานพี่พร้อมแล้วใช่ไหมฮะ
มา
ถ้าพร้อมนะลองนะ1 2 3ปึ๊บ โอเคเจ้านี้มาแล้วตีแล้วพี่โอเคเข้าไปสู้มันเดิน
นี่ไง ตี
เฮ้ย
ตีมัน
ลุย
ตี
ลุย
โอ้โอ้
สวยสวยพี่สวยสวยอย่าไปยอมมันพี่สู้มันได้พี่สู้ได้สู้ได้
โอ้โอ้
เอาดิ
โอ้
คลิกขวาคลิกขวา
โอ้หนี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 
อย่าไปกลัวพี่อย่าไปกลัวไปกลัวแล้วแข็งกว่าแข็งกว่าพี่
เป็ด
สวยมากตอนนี้เลือดเหลือ90นะฮะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วพี่นิดเดียวถ้าอาหารหมดอย่าลืมกินด้วยนะพี่แบบให้มันเต็มไว้ตลอดให้เราอาหารเต็มไว้ตลอดเลือดเราจะรีพี่โอเคโอเค โอเคสวยสวยฮะสวยฮะนิดเดียว
โอ้ยพี่เป็ดเลือดเหลือ 10 แล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยพี่เป็ดช่วยไหม
โอ้โอ้โอ้
สวยพี่เขานี่พี่โอเคไปสู้ต่อสู้ต่อพี่โอเคสวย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 ไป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 โอ้ระวัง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 
กินก่อนกิน เออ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 
ไปต่อพี่ไปต่อไปต่ออย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวโอเคสวยพี่นิดเดียวนิดเดียวตอนนี้ 20แล้ว
ลองเปลี่ยนท่าดูเปลี่ยนท่าดูเปลี่ยนท่าดูลองเปลี่ยนท่าอุ้ยโห
แล้ว 20 แล้วพี่20แล้ว 20แล้วเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยนิดเดียวนะตอนนี้เดี๋ยวสวยพี่สวยพี่
โอ้โห
นิดเดียว17แล้ว13ยังไงโอเค
นี่ไงเรียบร้อย
เรียบร้อยฆ่าได้แล้วเหรอฆ่าตีซอมบี้นะตีซอมบี้นะ
เฮ้ย
เรียบร้อยครับผม
นี่
โอ้โหเก่งมากฮะนี่ครับผมก็ <laughs> โอเคประมาณนี้ถือว่าผ่านแล้วนะถือว่าชนะแล้วเรียบร้อยผ่านแล้วนะครับสำหรับการเอาชีวิตรอดในคืนแรกโดยกลายเป็นแบบว่านักล่าอสูรอะไรอย่างนี้
ถือว่าชนะไหมถือว่าชนะไหม
ขอถามความรู้สึกนะเป็นยังไงบ้างฮะเป็นยังไงบ้าง
รอดไหม ต้องถามว่าเป็นความรู้สึกของ
เหนื่อย
เหนื่อย
Minecraft ครั้งแรกแล้วก็อยู่ใน mod ของเนี่ยคิมิซุโนะยาบะมันก็จะแบบว่าวุ่นวายนิดนึง
มีความรู้สึกยังไงบ้างฮะ
<chuckles>
เดี๋ยวขอตีเป็ดใช่ไหม
เอ้ย
ไก่พี่ไก่ <laughs> ไม่ใช่เป็ดนะ
ไก่
ไปขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยฮะเป็นยังไงบ้างครับคุณพี่เป็ดฮะ
ว่า เหนื่อยจัด
<laughs> ก็อย่างนี้นะ
พี่เป็ดมีไก่
แบบคือจริงเล่น Minecraft ธรรมดาก็น่าจะเหนื่อยแล้วนะมาเจอ
น่าจะสบายกว่า
ดาบพิฆาตอสูรเหนื่อยกว่าถือว่าเป็นการแบบลองเปิดประสบการณ์ดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่แบบเพิ่งดูอนิเมะมาแล้วก็แบบชื่นชอบอยากมาลองเล่นก็นี่แหละครับผมไม่ยากเกินความสามารถใช่ไหมพี่ไม่ยากนะ
ไม่ยากไม่ยากใจอยากไปตีโดมะได้ไหม
อ่ะได้ไปตีโดมะไป
ติดมา
ไปไปไป
ได้ครับผมนี่ไม่ต้องงานเดี๋ยวผมเอามาถึงที่เลยฮะนี่จะติดโดมา
ไหนโดม พามาถึงที่เลยเหรออ่ะพี่เป็ดโดมะ
เอา อ่ะโดมาพี่อ่ะ
เอาโคโคชิโบเลยไหม
มา
นี่ไงนับ 3 2 1 ลุย
เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จัดเลยพี่อ่ะซึ่งตอนเนี้ย
เอ้า
โอ้
มันยังตีไม่ค่อยได้นะเพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนกับว่าเราแบบ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยมันเก่ง
ใช่คือมันเก่งมากพี่คือเราแบบยังกากอยู่นะคือทางที่เราจะสามารถตีได้คือเราต้องฟาร์มอสูรไปเรื่อยๆนะแบบประมาณสัก50ตัวหรือ100ตัวนี่แหละแล้วก็เวลมันจะ up ไปเรื่อยๆจนถึงเสาหลักแล้วพอมันถึงเสาหลักเมื่อไหร่เราก็จะค่อยตีมันได้โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ <laughs> ประมาณนี้นะเป็นยังไงบ้างครับหวังว่าทุกคนอาจจะชื่นชอบกันนะฮะก็เดี๋ยวต้องขอบคุณนะครับผมนะแขกรับเชิญของเรานะฮะก็คือพี่เป็ดนั่นเองนะครับที่ <laughs> มาให้เราสอนในวันนี้นะฮะ
ใช่
ขอบคุณมากนะครับผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็มีพี่เป็ดมีอะไรจะฝากมาพูดฝากไหมฮะ
ไม่มีตีตีอยู่ต้องยังไงต่อแล้วไงต่อ
ก็ไม่มีอะไร
ก็เรียบร้อยแล้วพี่ก็คือโลก Minecraft มันมีที่สิ้นสุดนะมันก็เล่นไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้แต่ว่าภารกิจของเราในวันนี้ก็สำเร็จแล้วอะไรอย่างงี้นะผมก็เรียบร้อยครับผม
โอเค อ่ะเดี๋ยวพี่พูดใหม่
โอเค
โอเคก็สนุกมากสนุกแบบอาจจะงงๆนิดนึงช่วงแรกว่าแบบเอ๊ะต้อง
สนุกแบบงง
craft อะไรยังไงใช่ไหมก็คือมันสามารถ craft ของได้เรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับมันโห
ๆใช่
แล้วก็เอาของมาทำนู่นนี่นั่น
มีหลายอย่างที่แบบสามารถ craft ได้เต็มไปหมดเลยฮะ ก็มันต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับแล้วค่อยๆเรียนรู้ไปทีละ step อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าถือว่าเริ่มต้นได้ดีแล้วฮะก็โอเคผมก็ตอนนี้นะผมก็จะมาเสียกับคุณข้าวแล้วก็พี่เป็ดเป็ดทีวีก็ขอลาไปก่อนนะถ้าเกิดว่าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด
เออเออ
subscribe ให้พวกเราทั้งคู่กันด้วยนะครับผมนะเป็ดทีวีไว้ให้นะก็อย่าลืมติดตามพี่เป็ดด้วยนะครับ
Okay.
สนุกดีครับทุกคนมาเล่นกัน
<laughs> มาลองกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมอย่า
โอเคผมก็สวัสดีผมด้วย
กดไลค์กด subscribe เออ
เราก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราทั้งคู่ด้วยนะครับสวัสดีขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ข้างหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บา ย